พอใช้แล้วมันก็ผูกพันมาเรื่อยๆยิ่งขี่ยิ่งชอบยิ่งขี่ยิ่งใช่ก็เลยไปไหนไม่ได้ทุกวันนี้ก็เลย
แล้วเบนซ์กับ BM ของพี่ต่างกันยังไง
ถ้าที่ผมสัมผัสมาเองนะครับคือ BM เนี่ยจะให้ความรู้สึกสำหรับ ถ้าภาษาเราเรียกว่ามันวัยรุ่นมากกว่า
วัยรุ่น
มันกระชับ
ผมก็คิดเหมือนกันกระชับ
มันจุกอ่ะมันจ้าแต่ถ้าเบนซ์เนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่เขาต้องการความนุ่มนวล
performance เครื่อง โอ้โห เป๊ะเลยจริง Good morning by S9 เพราะการแต่งรถคือชีวิตนะครับ อยู่กับผมบีมสรัญยูเหมือนเดิมครับ วันนี้เรามาจัดงานโดย S9 JDM World อยู่จังหวัดนครนายกนะฮะ ต้องขอบคุณท่านผอ.วันนะครับ กับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย Amazing Thailand สำหรับนครนายก ที่มีกิจกรรมอาหารการกินและคนมาเพียบเลย แล้ววันนี้ครับเราดูบรรยากาศเรื่องของในงาน Good Morning ของเราแล้วเนี่ยเดี๋ยววันนี้บีมจะพาไปเจาะลึกด้วย กับร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่าย Silver Suspension หรือว่าโช้ค Silver ของเรานะครับดูซิว่าอะไรขายดีและเป็นร้านอะไรในนครนายก เดี๋ยวไปกับบีมครับ เซฟไทยนครนายกกับคอนเซ็ปต์เพราะการแต่งรถคือชีวิต โอเควันนี้นะฮะผมมาทางร้านเซฟไทยทั้งทีเนี่ยต้องมาดูรถของเขาเรียกว่าพรรคพวกแล้วก็ของเจ้าของร้านหน่อยอย่างพี่ทอมคันนี้บีมดูก็ไม่ธรรมดาละ E60
ครับ
นี่คือ body ของ E 500
E 500ครับ W124 E 500 AMG
ก็คือเครื่องเป็น 5,000 ซีซีนะ
ใช่ครับ
โป่งเปิงสวยงามอันนี้เก็บเนี้ยบสุดๆเลยนี่เดิมเลยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
เนี้ยบจัดเลยอ่ะ นี่ฮะ body 124โอ้โหเนี้ยบ อันนี้ใช้เวลาโอ้โหเก็บนานแค่ไหนครับแล้วได้เอามาวิ่งบ้างไหมครับเนี่ยพี่ทอม
โอ้คันนี้เจ้าของทำนานครับแล้วเขารักรถคันนี้มาก
ใช่น่าจะรักกันนะฮะล้อยังเป็นแบบว่า Porsche
เก็บกว่าจะแบบหาล้อที่มันตรงรุ่นอะไรมาได้เขาค่อนข้างใช้เวลา
เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่าโรงงาน Porsche เป็นผู้ผลิตให้นะครับต้องบอกว่าดู High Performance มากเลยขออนุญาตนะครับ โอ้โห ตรงรุ่นเนี้ยบๆทุกคนดูเนี่ยสมัยก่อนจะมีความ luxury ด้วยนะกับความแรง บอกคันนี้แบบโคตร touring นะ วิ่งแบบ
<laughs> วิ่งดีมาก
เดินคันเร่งสบายๆนะฮะไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ย
ๆสู้รถรุ่นใหม่ๆได้สบาย
ครับ รถใหม่ๆร้องนะฮะ นะมาวิ่งด้วยกันในร้องประตูก็จะกรึบอย่างนี้
<laughs>
แล้วก็ส่วนตัวเนี่ยพี่ทอมเป็นคนชอบเล่น BM เหรอครับ
ใช่ครับ
เป็นคนชอบเล่นรถยุโรปอยู่แล้วด้วย
ผมเป็นคน ผมชอบ BM แล้วก็มีความผูกพันกับเนี่ยตัวเนี้ยมาตั้งแต่เด็ก
ขออนุญาตพาไปดูรถได้ไหม
ครับยินดีเลยครับ
ครับ อ๋อคือตั้งแต่พี่แบบยุค 90 วัยรุ่นชอบ
ใช่ ใช่
หรือใช้ตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
ใช้ตั้งแต่ตัว4ประตูขึ้นมาแล้ว
E36
ใช่แล้วก็แบบรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าวันหนึ่งเราพอมีกำลังเนี่ยเราก็อยากจะมี2ประตูให้เป็นเจ้าของมัน
ครับ นี่เก็บเนี้ยบนี่เป็นเครื่องอะไรครับ
M44 ครับคือส่วนตัวผมเนี่ยไม่ต้องบอกตรงๆว่าผมเป็นคนไม่ได้ขับรถเร็วแต่ชอบแบบความสวยงามของตัวรถ
ครับผม ชอบแบบ fitment ดีๆวิ่งแล้วสวยๆ
ครับ ใช่
อ๋ออันนี้เป็น M44 ก็สบายชนเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์
ใช่ เกียร์ธรรมดาครับเป็นเกียร์ธรรมดาเปิดดูได้เลยครับ
ธรรมดามันก็เร้าใจแล้วนะพี่เนาะ
ก็ถือว่าขับสนุกในระดับหนึ่งครั่บ
ใช โอ้นี่ก็เนี้ยบเลยเบาะองเบาะเอ็มครบ
<laughs> ก็พยายามแบบเก็บงานให้มันแบบ ตามที่เราอยากได้มากที่สุดแต่ตัวไหนเราพอจะหาอะไหล่ได้อะไรเนี่ยเราก็หาเข้ามา
ครับ โหเนี้ยบเนี้ยบ
เตรียมพยายามจะเก็บแล้วต้นทุนรถจากเจ้าของเก่าค่อนข้างได้มาดีมาก
อ๋อผมเพิ่งรู้นะว่ารุ่นนี้กระจกมันหล่นให้ด้วย
ๆกระจกหล่นครับ
อ๋อ ดีจังแล้วก็ล้อก็ AC มาเนี้ยบๆนี่ทุกคนดูความเนี้ยบ
เป็น AC
fitment ล้อก็เป็น AC ตัวนี้แบบเก็บมานานหรือมากับรถครับ
ครับ มากับรถครับได้เจ้าของเก่าเป็นคนแบบค่อนข้างแบบชอบเกี่ยวกับเรื่องล้อก็มีโอกาสได้ไปรู้จักกับพี่เขาก็เลยแบบจีบเขาขอ
เลย เดี๋ยวนี้จะไปหาอย่างนี้เซียงกงไม่มีนะพี่
ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้ว
สมัยก่อนนี่โคตรเกลื่อน
อา ใช่
สมัยแบบยุคเรานะแบบเนี้ยย้อนไป 10 กว่าปีที่แล้ว
ครับพอตอนนี้แบบต้องบอกตรงว่าคนรุ่นเราเนี่ยครับพอเติบโตขึ้นมาก็ค่อนข้างพอมีกำลังก็ค่อนข้างจะไปไล่ซื้อเก็บกันละจากของที่มันเคยแบบอาจจะไม่ค่อยมีราคาตอนนี้โอ้โหขึ้นมาสูงเลย
ซื้อเก็บ และ แล้วก็เด็กเด็กยุคใหม่เดี๋ยวนี้ก็ชอบมาเก็บอะไร
ก็ดีครับ
90 นะเหมือนกับเขาเป็นงานอดิเรกของเขาด้วยเพราะว่าเขาโตไม่ทันไงมันเป็นของเก่าแต่พวกเราโตมากับพวกนี้
ครับ ครับ <laughs> ครับ
เนาะคันนี้เนี้ยบมากๆพี่อ๋อซาลงสลูปครบคันนี้ก็เน้นเดินทางแต่ผมชอบ fitment ล้อหลังพี่เขามากเลยอะ เนี่ยมีความแบบปิ้นๆหน่อยนะ ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
<laughs>
ดึงยางหน่อยแก้มหลบนะฮะ
พอมันเป็นรถที่ต้องบอกตรงเราไม่ได้ใช้ daily use ทุกวันเราก็สามารถทำอะไรกับมันได้เต็มที่แต่ว่าขับดีนะครับ
ครับ ขับดีด้วยใช่รุ่นนี้ขับดีจริงฮะเพราะผมก็เพิ่งขายไปผมทำเป็นปากแต่6ปากไง
ขับดี <laughs>
เนี่ย
เคยเห็นรูปใน
ขับมันมากพยี่เยี่ยง
อินเทอร์เน็ตอยู่ครับ
ครับ เนี้ยบมากๆเลยนี่เห็นไหมเจ้าของร้านต้องมีแบบสายเก็บเนี้ยบที่นี่เราถนัดช่วงล่างรถอะไรมากที่สุดหรือว่า
โอ้จริงๆเราทำทั้งหมดนะครับทำทั้งหมดแต่ว่า
ครับ
โดยด้วยพื้นที่ของเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถตลาดทั่วไป
ครับ
โตโยต้าฮอนด้าไม่ว่าจะเป็นแบบเนี่ยดีแม็กวีโก้ถ้าเป็นรถกระบะนะครับถ้าเป็นรถเก๋งก็จะเป็นพวกยาริสวีออสแจ๊ส ทั่วไปครับมันจะมี
ถ้าช่วงล่างอะไรอยากจะเปลี่ยนหรือว่าให้ช่วยเช็คช่วงล่างอะไรที่ทำได้หมด
ผมไม่มีปัญหาขนาดว่ารถแบบเอาใช้รถประเภทนี้หรือว่ารถที่แบบ ในตลาดค่อนข้างมีน้อยเนี่ยเราก็สามารถหาอะไรมา
ครับ
support ให้ลูกค้าได้สบายมากครับยุคนี้มันหาได้
ฉะนั้น ญี่ปุ่นยุโรปที่นี่ดูแลได้หมด
ใช่
นะฮะ
คือต้องบอกว่าเราทำมานานเรื่อง connection กับซัพพลายเออร์เนี่ยเราก็ค่อนข้างมี สามารถทำได้
นี่ลูกค้าสบายใจได้เรื่องอารมณ์อะไร
ครับสบายใจได้ครับเข้ามาจบงานได้แน่นอน
โอเคเยี่ยมไปเลยครับขอบคุณนะครับพี่ทอมครับขอบคุณมากๆเลยวันนี้ต้องบอกว่าอยากให้ฝากอีกครั้งนะฮะสำหรับร้านแล้วก็หลายๆคนที่ชื่นชอบรถครับ
ครับก็ฝากไว้ครับสำหรับใครที่จะเดินทางในช่วงปีใหม่ หรือว่าหลังปีใหม่เนี่ยอยากจะเอารถเข้ามาเช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คช่วงล่างก่อนการเดินทางเนี่ยเข้ามาได้ครับที่นครนายกเข้ามาได้เลยที่เซฟไทยนครนายกนะครับส่วนที่ถ้าเป็นที่ปราจีนบุรีเนี่ย ก็เข้าไปที่สปีด304ปราจีนบุรีครับยินดีให้บริการ
ทั้งสองสาขานะครับของคุณทอมหมดเลยก็ไปรับบริการได้นะฮะวันนี้ขอบคุณอีกครั้งครับ
ครับ
อย่าลืมทุกคนครับ S9 เพราะการแต่งรถ
คือชีวิต
คือชีวิต แต่นี้บีมขออนุญาตถามพี่ทอมครับ
ครับ
เรามีทั้งเบนซ์และ BM เราก็เข้าใจเรื่องของจิตวิญญาณแต่ละรุ่นเนาะว่าแต่ละแบรนด์แต่ละค่ายเนี่ยมันก็มี character ที่ต่างกัน
อือฮึ
เบนซ์กับ BM สำหรับพี่เนี่ยมีข้อแตกต่างอย่างไรบ้าง ทำไมมี BM ก็ต้องมีเบนซ์มีเบนซ์ BM
อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับคือเราอ่ะมีความผูกพันกับรถที่เป็น body เนี่ย ตั้งแต่เด็ก นะครับแล้วพอเราได้สัมผัสได้ลองใช้มันอ่ะเรารู้เลยว่า performance มันดีช่วงล่างมันดียังไง
ครับ อืม
ถ้าเราอยู่ในสายช่างเนี่ยครับรถหนึ่งคันเนี่ยเรายกรถขึ้นดูเนี่ยเราจะรู้เลยว่ากลไก รถยุโรป ไม่ว่าจะเป็นเบนซ์ BM หรืออะไรก็แล้วแต่กับทางรถทางฝั่งญี่ปุ่นเนี่ย ความละเอียดของช่วงล่าง ชิ้นงานการต่อของงานเนี่ยบางทีมัน
อืม
ทำไมเขาถึงเยอะ เพราะว่ามันอาจจะช่วยในเรื่องของ performance
อืม
ไม่ใช่ว่ารถญี่ปุ่นไม่ดีนะครับเพียงแต่ว่าเราอะเติบโตมากับ รถรุ่นนี้แล้วเราได้สัมผัสมันเรารู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
ทำไม
engineering เขา
เขามันในยุคนั้นเขาทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ครับ
ใช่ไหมครับมันก็เลยเป็นความผูกพันแล้ว
ใช่
พอใช้แล้วมันก็ผูกพันมาเรื่อยๆยิ่งขี่ยิ่งชอบยิ่งขี่ยิ่งใช่ก็เลยไปไหนไม่ได้ทุกวันนี้ก็เลย
แล้วเบนซ์กับ BM ของพี่ต่างกันยังไง
ถ้าที่ผมสัมผัสมาเองนะครับคือ BM เนี่ยจะให้ความรู้สึกสำหรับ ถ้าภาษาเราเรียกว่ามันวัยรุ่นมากกว่า
วัยรุ่น
มันกระชับมันจุกอ่ะมันจ้าแต่ถ้าเบนซ์เนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่เขาต้องการความนุ่มนวล
ผมก็คิดเหมือนกันนะครับ performance เครื่อง โอ้โหเป๊ะเลยจริง
feel มันเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ไม่ใช่ว่าถึงเวลาที่จะ
feel คนละแบบ
set up ให้เบนซ์เนี่ยมี performance ที่ดีมันทำไม่ได้นะครับมันทำได้เหมือนกันเพียงแต่ว่ามันจะต้องเปลี่ยนอุปกรณ์บางอย่าง
ครับ ก็มันก็อย่างนั้นนะคนที่เล่นรถมาเยอะๆแล้วก็ได้ลองขับนะได้สัมผัสก็จะรู้เลยว่า BM เนี่ย performance วัยรุ่นที่ยุโรปเนี่ย BM นี่รถวัยรุ่นนะสำหรับเบนซ์เนี่ยรถนั่งนะพี่
อืม อ๋อ
รถผู้บริหาร
ครับ
นะครับก็จะเป็น Mercedes-Benz แต่ถ้าวัยรุ่นจริงๆแบบพวก3ดอแต่งซิ่งต้อง Audi
อื
Audi นี่คือถ้าอยู่ยุโรปนี่คือแม่งจับวางเครื่องอะไรทุกอย่างหมดฉะนั้นก็แต่ละคนก็จะได้รู้นะกลิ่นอายมันแตกต่างกัน
มอ่า มีโอกาสลองสัมผัสดู
ยุโรปญี่ปุ่น เนาะเพราะ Toyota Honda อารมณ์ก็แตกต่างกันอันนี้ก็เหมือนกันหลายคนไม่เข้าใจไงพี่
ครับ ครับ
พออยู่เบนซ์แล้วเนี่ยจะเบนซ์เลยจะไม่ค่อยซื้อ BM แต่คนที่สาย BM แล้วอ่ะจะไม่เอาเบนซ์เหมือนกัน
<laughs> อาจจะก็จะเป็นอย่างนั้น
มันจะเป็นอะไรที่เดี๋ยว EP ต่อๆไปดีกว่าเรื่องนี้คุยกันอีกยาวสนุกมากๆวันนี้ขอบคุณพี่ทอมนะครับ
<laughs> ครับครับครับ